สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหา รถที่มีอาการน้ำมันรั่วซึมนะครับ รถที่เป็นแบบคือ Camry ACV 30 นะครับรหัสเครื่อง 2AZ นะครับ อาการของเขาคือ น้ำมันรั่วตรงกลางรถนะครับระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับ นั่นคือตรงกลางรถแล้วก็ น้ำมัน รั่วตรงเพลาข้างสองข้างนะครับแล้วก็รั่วตรงหน้าเครื่องนะ รถ Camry ACV 30 ACV 40 ACV 45 เนี่ย เราจะต้องยกเครื่องขึ้นมาทำนะจะเป็นวิธีที่ ผมคิดว่านะโดยส่วนตัวของผมว่าคิดว่ามันง่ายสุดแล้วนะครับ มันมีอีกหลายวิธีนะฮะอย่างเช่น ยกเกียร์ขึ้นมาก่อนยกเครื่องขึ้นมาก่อนนะแล้วก็รื้อเพลารื้อ เกียร์แล้วก็ยกเกียร์ขึ้นมานะนี่คือวิธีที่2วิธีที่3ถอดคานเครื่องนะถอดคานล่างของเครื่องนะถอดลงมาแล้วก็รื้อตอนถอดคานเครื่องก็ต้องรื้อแหลกพวงมาลัยเพราะมันคานเครื่องมันจะติดกับแหลกพวงมาลัยแล้วก็รื้อเพลาข้างสองข้างแล้วก็หย่อนเกียร์ลงไปข้างล่าง คือถ้าไม่เอาเครื่องขึ้นข้างบนเราก็เอาเครื่องขึ้นลงข้างล่างนะฮะ มี3วิธีนะฮะให้เลือกกันนะครับ อาจจะงงนิดหนึ่งนะฮะว่า3วิธีเนี่ยโอ้วิธีนี้มันง่ายสุดแล้วนะฮะ คือถอดรื้อสายไฟนะฮะรื้อหม้อน้ำ แล้วก็รื้อเพลาข้าง รื้อยางแท่นเครื่อง ยางเครื่องมีแค่3ตัวเองเอา4ตัวตัวบนด้วยโทษทีนะมี4ตัวรื้อง่ายๆแล้วก็ยกเครื่องขึ้นมาเนี่ย อ๋ออย่าลืม รื้อ สายปั๊มปั่น power โทษทีนะฮะ ส่วนสายไฟก็จะมี ตัวที่อยู่ใน body รถกับตัวที่อยู่ในแผงฟิวส์นะฮะ คันนี้เนี่ยผมไม่ได้รื้อสายไฟนะครับเพราะว่ารถที่ติดแก๊สเนี่ยมันจะมีความยุ่งยากมากเลยนะฮะในเรื่องของการต่อสายไฟฉะนั้นผมก็เลยต้องรื้อสายไฟออกมานะฮะก็จะเสียเวลานิดนึงบางคันเนี่ย อาจจะรื้อสายไฟง่ายขึ้นเลยนะครับ ก็มีการยกเครื่องออกมาเห็นไหมฮะมันก็จะต้อง ทำตาม วิธีที่มันควรจะเป็นนะฮะมันไม่สามารถที่จะยก ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ออกเพื่อจะทำนะเพราะว่าถ้ายกออกไป มันก็ต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมเคย ตอนนั้นคือ ร้อนวิชานะอันนี้ต้องเข้าใจนะก็คือมันยกเครื่องขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่าโอ้มันยุ่งยากมากนะครับ มันเหมือน ฆ่าช้างเอางาอะไรประมาณนี้ นะครับ ผมก็เลยรื้อแต่เกียร์นะก็รื้อเผาคานก็รื้อเกียร์ แต่คานเครื่องไม่รื้อ นะก็คือจะทดสอบดูนะ ก็ปรากฏว่าทำได้นะแต่ว่าทุลักทุเลมากนะก็คือ แทบเสียเวลามากกว่านะแล้วก็ ที่สำคัญคือมันทำงานยากลำบากมากนะ ก็คือต้องขยับเกียร์ไปด้านหลังนะ ถอด พวกไฟวินพวกอะไรนี่เยอะแล้วก็ มัน มือนี่ได้แผลเยอะเยอะเลยฮะเยอะมากเลย แผลก็เยอะนะฮะ ถอดก็เยอะน็อตก็เยอะนะเลือดไหลเยอะ ตามมานะครับ ซีลที่รั่วนะซีลเผาข้าง2ตัวนะมีซ้ายขวาขนาดไม่เท่ากันนะครับ ซีลท้ายเครื่อง1ตัวซีลหน้าท้องเกียร์อีก1ตัว4ตัวแล้วนะครับแล้วก็ซีลหน้าเครื่องอีก1ตัว เป็น5ตัวนะแล้วก็ยังมี ซีล O-ring ของ VVTi อันนี้สำคัญเลยนะมันชอบรั่วมากเลยนะก็จัดแจงเปลี่ยนซีลมันซะนะครับเพราะเวลาใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ยมันจะทำยากลำบากมาก นี่ครับตัวนี้เป็นซีลหน้าท้องก็ต้องรื้อคันนี้มีการซ่อมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ซีลท้ายเครื่องตัวนี้ซีลท้ายเครื่องนะก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะครับ ตัวนี้เป็นซีลท้ายเครื่องยนต์นะครับจะมีขนาดใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็มี ซีลเผาข้างซีลหน้าท้อง ซีลท้ายเครื่องนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เป็นซีลหน้าเครื่องแล้วนะตัวนี้คือซีลหน้าเครื่องแล้วก็เปลี่ยนซีลหน้าเครื่องเข้าไปนะครับ แล้วก็มีเช็คซีลฝาครอบวาล์วนะฮะมันจะมีจุดที่มันจะต้องรั่วนะครับ เนื่องจากฝา ครอบวาล์วของ ACV 30 ACV 40เนี่ย มันจะมีจุดบอดของมันก็คือ มันชอบผุนะครับ เชื่อมก็ไม่ได้นะครับเชื่อมก็ไม่ได้เลยนะ มันเป็นแบบอลูมิเนียมผสมอะไรสักอย่างหนึ่งพอเวลาเชื่อมแล้วมันละลายนะครับมันก็เลยจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนซีลได้นะฝามันยังไม่ผุเท่าไหร่นะหลังจากที่ เปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะอย่าลืมเปลี่ยนซีล O-ring ของตัว VV นะตัวนี้ก็สำคัญนะครับ หลังจากนั้นก็ ต้องยกเครื่องเข้าไปนะฮะ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ใหม่ขึ้นมานะแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นมี ผู้ใช้รถนะถามเข้ามาว่าเราไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ได้ไหมนะเปลี่ยนแต่ซีลนะเพราะว่าอยากจะประหยัดนะครับ มีวิธีที่ประหยัดมากกว่านี้ไหมนะผมก็ว่าวิธีที่ประหยัดมากกว่านี้ก็คือ ต้องยกเครื่องออกสถานเดียวนะครับ ไอตัว ซีลเนี่ยราคาไม่กี่บาท แต่ค่าแรงในการยกเนี่ยมันค่อนข้าง จะเอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องรื้อเยอะเห็นไหมฮะมันต้องรื้อเยอะมากเลยรื้อหม้อน้ำรื้อเพลาขับหรือสายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็ผมก็เลยทำคลิปออกมาให้ดูกันนะครับว่า ถ้าเป็นตัวแคมรี่เนี่ยเวลาน้ำมันเครื่องมันรั่วมันซึมเนี่ย มันจะต้องทำแบบไหนนะยกเครื่องขึ้นมาหรือว่าเอาเครื่องลงข้างล่างนะครับส่วนในการรีวิวเอาเครื่องลงข้างล่างผมไม่รีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเอาเครื่องขึ้นข้างบนเนี่ย เป็นวิธีที่ผมถนัดที่สุด ทำเร็วที่สุด รวดเร็วที่สุดนะเอาง่ายๆนะ เพราะว่า ผมว่ายกขึ้นมาเนี่ยมันเร็วกว่าที่เราจะถอดคานล่างแล้วก็หย่อนเครื่องลงไปข้างล่างถ้าหย่อนเครื่องลงข้างล่างเนี่ยเราจะต้องเอารถไปประจำการที่ห้อยหรือว่าลิฟต์ยกรถนะครับ วิธีนี้ เป็นวิธีที่ผมอยากแนะนำนะก็ลองเอาไปดูลองไปคิดดูนะครับว่าอยากจะทำแบบไหนนะอาจจะเห็นวิธีที่ผมแนะนำมาก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะยากไปหรือว่า มันสิ้นเปลืองมากกว่างั้นใช้วิธียกเครื่องขึ้นมาก่อนนะเอาเกียร์ไว้อยู่ข้างในนะแล้วก็ค่อยทำในรถนะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับอันนี้ก็ FC ที่ถามเข้ามาผมทำให้ดูแล้วนะครับส่วนวิธีที่ประหยัดที่สุด ผมอยากให้เพื่อนๆช่วยตอบหน่อยนะวิธีที่ทำซีลรั่วเนี่ยให้ประหยัดที่สุดเนี่ย มีวิธีไหนบ้างเพื่อนๆลองคอมเมนต์ลงมาดูเนี่ยว่าจะทำอะไรได้บ้างกับ ให้คำตอบให้กับ เพื่อนคนใช้รถนะเราให้ คำตอบเขาหน่อยเขาอยากจะประหยัดกว่านี้ คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ซีล แล้วถ้า อยากประหยัดกว่านี้ต้องทำยังไงนะ ในส่วนของรถคันนี้ผมก็เก็บ สายไฟให้ด้วยนะเพราะว่าไปเปลี่ยนพัดลมมาแล้วไม่ใส่ปลั๊กนะมีการเชื่อมต่อมานะแล้วก็พันผ้าเทปนะก็รบกวนนิดนึงนะเวลาทำรถนะก็ควรจะใส่ปลั๊ก ให้มันเรียบร้อยนะเวลานึกถึงตอน service นะรถมันต้องมีการ service นะมันต้องมีการดูแลบำรุงรักษานะไม่ใช่ว่า ใช้ไปตลอดอายุการใช้งานฉะนั้น ควรจะ เปลี่ยนอุปกรณ์อันไหนที่ใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเช่นพัดลมเนี่ยก็ควรจะใส่ปลั๊กมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกับผมผมก็ทำให้นะฮะไม่มีปัญหานะครับส่วนสายไฟที่ออกมาจากตัวแก๊สเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยก็ควรจะจัดการ ดูแลด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเรายกขึ้นยกออกเนี่ย มันอาจจะเกิดการเสียดสีหรือว่ามีการ ถลอกของสายไฟเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราประกอบตัวของเครื่องเข้าไปใน body เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวของลูกยางแท่นเครื่องนะอย่าให้มันงัดกันนะครับเพราะว่ามันจะลงไปได้พอดีเลยนะครับแต่ถ้าเข้าศูนย์บริการเนี่ยเขาจะยก ลงข้างล่างจริงๆนะฮะยกลงข้างล่างจริงแต่ เขาจะคิดค่าเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วยนะเยอะแยะไปหมดเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ ความสมัครใจของเจ้าของรถนะฮะว่าจะ เอาเข้าศูนย์หรือว่าเอาเข้า อู่ทั่วไปนะครับผมหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเทสทดสอบกันนะครับติดเครื่องเพื่อจะดูรอยรั่วต่างๆนะครับผมก็ทำให้ดูเลยนะครับสำหรับ FC ที่ถามเข้ามาว่า ถ้า Camry ACV 30 เนี่ย น้ำมันเครื่องรั่วเนี่ยจะต้องทำยังไงผมรีวิวให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกความคิดเห็นใต้คลิปนะครับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับผม